สบายดีพี่น้องศรัทธาญาติโยมวัดโพนไซรัตนารามบ้านโพนไซเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว เมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าห้าเก้าที่ผ่านมานั้น อาตมาภาพพระสมานปัญญาคโมได้ร่วมคณะ ไปทำบุญบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมีเครื่องนุ่งห่มกันหนาวอาหารแห้ง ไว้ที่วัด โพนไซ ซึ่งวัดโพนไซนี่ก็มี ท่านพระอาจารย์คำพูนทิตาธัมโม เป็นเจ้าอาวาสและ ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะแฝงบ่อแก้ว และมีผู้ประสานงานคือโยมแม่ดอกมะลิธรรม ซึ่งอาตมาทราบว่า ท่านพระอาจารย์คำพูนและโยมแม่ดอกมะลิธรรมนี่เป็นผู้ที่ คอยประสานงาน เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือ พี่น้องที่อยู่ถิ่นทุรกันดารห่างไกล พี่น้องที่กำลังขาดปัจจัยทั้งสี่อยู่ โดยการบอกบุญมาทั้งประเทศไทย ซึ่งก็มีศรัทธาจากประเทศไทย หลายท่านหลายคนบริจาคสิ่งของไปเป็นเหตุให้อาตมาภาพ ได้ร่วมคณะไป ในครั้งนี้ ซึ่งอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันดี ในการสร้างบุญบารมี ในการอนุเคราะห์สงเคราะห์ พี่น้องที่อยู่ห่างไกล ซึ่งอาตมามีความคิดและความหวัง อยากจะจัดเป็นกอง ทายทานไปทำบุญ ในโอกาสอันควรต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้ร่วมบุญ นั่นคือการ บริจาคทานตามสมควร กับ พระอาจารย์คำพูนทิตาธัมโม และแม่ดอกมะลิธรรม ในโอกาสอันควรต่อไป ขอเจริญพร
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน